สวัสดีค่ะทุกคน เจ๊นกนะคะ ทุกคนให้ความสำคัญเกี่ยวกับการออมกันไหมคะ วันนี้เจ๊นกจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการออมกันค่ะ ไปดูกันเลย รู้ไหมคะว่าการออมสำคัญต่อชีวิตเรายังไง เดี๋ยวเจ๊นกจะพาไปดู ถ้าเราไม่ออมเงินอาจจะไม่มีเงินยามฉุกเฉิน ขาดการลงทุน และเสี่ยงมีปัญหาการเงินในอนาคตได้ รู้อย่างนี้แล้ว ทุกคนหันมาออมเงินกันเยอะๆนะคะ เรามารู้จักวัตถุประสงค์ในการออมเงินกันค่ะ วัตถุประสงค์ 5 ข้อคือ 1. เพื่อความมั่นคงทางการเงิน มีเงินสำรองไว้ยามฉุกเฉิน เช่น เจ็บป่วยตกงานหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้ 2. เพื่อบรรลุเป้าหมายในอนาคต เช่น ซื้อบ้าน รถ แต่งงาน ท่องเที่ยว หรือเปิดธุรกิจค่ะ 3. สร้างความมั่งคั่ง การวางเงินอย่างมีระบบหรือการลงทุนแบบฉลาด และการออมเงินจะทำให้มีความมั่งคั่งทางการเงินค่ะ 4. กองทุนฉุกเฉิน การออมจะทำให้เหมือนมีเงินก้อน ทำให้เหมือนมีกองทุนฉุกเฉินเอาไว้ใช้ในเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ค่ะ 5. การวางเงินเพื่อวางแผนเกษียณ เตรียมเงินไว้ใช้เมื่อไม่ได้ทำงานแล้ว เพื่อใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพในวัยเกษียณค่ะ การออมแบบเพื่ออนาคตหรือการออมแบบฉลาด 1. ตั้งเป้าหมายการออมเงินให้ชัดเจน ออมเพื่ออะไร เช่น ซื้อบ้าน เที่ยว หรือหนังสือ ยิ่งชัดเจน ยิ่งมีแรงจูงใจในการออมมากขึ้นค่ะ 2. ใช้กฎจ่ายให้ตัวเองก่อน หักเงินออมทันทีที่ได้รับ 10-20% ของรายได้ เก็บไว้ในบัญชีจ่ายเพื่อไม่ให้ใช้เพลินค่ะ 3. ลดรายจ่ายไม่จำเป็น ใช้บัญชีรายรับรายจ่ายช่วยวิเคราะห์ตัดรายจ่ายไม่จำเป็นเช่นของฟุ่มเฟือยค่ะ 4. ออมเพื่อฉุกเฉิน เตรียมเงินสำรอง 3-6 เท่าของรายจ่ายต่อเดือน เก็บไว้ในที่เข้าถึงง่าย เช่นบัญชีออมฝากทรัพย์ หรือกองทุนตลาดเงินค่ะ 5. หาความรู้ด้านการลงทุน ออมอย่างเดียวไม่ทันเงินเฟ้อ ศึกษาการลงทุนที่เหมาะกับความเสี่ยงของตน เช่น เริ่มจากกองทุนรวมค่ะ 6. ใช้เทคโนโลยีช่วยออม เช่น แอปโพสต์ออม หรือจะเป็นแอปเงินฝากปลอดภาษีก็ได้นะคะ ข้อควรระวังในการใช้แอปออมเงิน 1. ตรวจสอบความปลอดภัยของแอป ใช้แอปที่มาจากผู้ให้บริการที่น่าเชื่อถือ โหลดจาก App Store หรือ Play Store เท่านั้นค่ะ 2. อ่านเงื่อนไขก่อนเชื่อมบัญชี ตรวจสอบว่าแอปเข้าถึงข้อมูลอะไรบ้าง ระวังเชื่อมบัญชีธนาคารโดยไม่จำเป็นค่ะ 3. ระวังค่าธรรมเนียบแฝง บางแอปมีค่าธรรมเนียบถอนเงิน หรือค่าบริการควรอ่านรายละเอียดให้ชัดเจนก่อนใช้งานค่ะ 4. ปกป้องรหัสผ่าน อย่าใช้รหัสผ่านง่ายๆ ควรเปลี่ยนรหัสผ่านประจำและอย่าเปิดเผยให้ใครรู้ค่ะ 5. หลีกเลี่ยงแอปปลอม ระวังโฆษณาชวนเชื่อ ควรตรวจสอบผู้พัฒนาและรีวิวก่อนโหลดค่ะ สุดท้ายนี้ระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ